นี่
บินไปไหนละ
เนี่ย
อ๋อ อ้าว เชื่องมาก บินมาเองจากไหนก็ไม่รู้ อุ้ยมาเกาะมือเกาะไหล่แล้วอะ เฮ้ย เกาะมือถืออีก
อันนี้เนี่ย
นกอะไรหรอ
นกปลอดหรือเปล่า
นกปรอด ไม่ครับไม่ต้องกรงนี่เปิดทิ้งเอาไว้เลยเหรอ
เดี๋ยว เปิดไว้ ตัวแมว
โอ้ย มา
ก็
เกาะไหล่อีกแล้วเฮ้ย ดูมัน เหมือนรู้ว่าถ่ายอยู่อย่าจิกหน้า
เดี๋ยวเนี่ยเข้ากรงเองเนี่ย
เอาเข้าไปกรงเองไป
เดี๋ยวบินเข้ากรงเองถ่ายกัน
ถ่ายแล้วนี่ไง
ข้างในกันนะเข้ากรง เดี๋ยวบินเข้ากรงเอง
เข้าไปกรงเอง
เดี๋ยว
เฮ้ยมาอีกแล้วมาเกาะมือถืออีกแล้ว
นี่แหละ
เอา โอเค เอาไปเลยไปเลย สงสัยหิวไปกินน้ำไหม อ่ะเข้าไปแล้ว แล้วเปิดไว้นก
เปิดไว้
แมวมันไม่มากินหรอ
ไม่กลางคืนปิดไง
อ๋อปิดเฉพาะกลางคืน
ไม่ละ
มาอีกแหละบินเข้าบินออกเอง ไม่ต้องฝึกเลยมาเอง
ยังเป็นลูกนกอยู่
เชื่องมากกินน้ำเปล่ากินน้ำไหม
ไม่เดี๋ยวลองกินก็กินเองได้
กินน้ำ กินน้ำ เอาน้ำให้กินเลย ปากยังนิ่มๆอยู่
ยังเป็นลูกนกอยู่
นี่ เอาน้ำให้กินนะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ติด ข้างใต้มีขนเหลืองๆแหละ ตรงข้างหลังเนี่ยเนาะ
เดี๋ยว